นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือตัวประกันไทยในอิสราเอลว่า เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้พูดคุยกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งได้รับรายงานความคืบหน้าว่าได้มีภาพถ่ายของตัวประกัน จึงเข้าใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุด ตัวประกันยังมีชีวิตอยู่ และกำลังพยายามเจรจากันอยู่ ซึ่งขณะนี้กำลังดูว่าช่วงไหนของการรบภาคพื้นดินที่อาจจะมีการพักบ้าง หากมีการหยุดยิงชั่วคราว อาจเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วัน ก็อาจเป็นช่องทางในการลำเลียงตัวประกันออกมาได้ ทั้งนี้ประเทศไทยก็พึ่งทางมาเลเซียค่อนข้างเยอะ เมื่อถามถึงความคืบหน้าตัวประกัน สาม คนที่ยังหาตัวไม่พบ และถูกจับเพิ่มอีกหนึ่งคน มีความคืบหน้าหรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าเข้ามา
เมื่อคืนนี้ได้มีการคุยกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดอยู่นะครับ ก็ มี ความคืบหน้าว่า มีภาพถ่ายของ ตัวประกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเข้าใจว่า อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ยังพยายามเจรจากันอยู่นะครับ ก็กำลังดูที่ว่าช่วงช่วงไหนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการการรบทางด้านภาคพื้นดินเนี่ยก็ต้องมีการพักบ้าง ผมเชื่อว่า จุดต่อไปที่เราต้องมาพิจารณาคือว่าเมื่อไหร่ที่มีการ หยุดยิงชั่วคราวสักจำนวนสมมติว่าวันหรือสองวันเนี่ยตรงนั้นนี่อาจจะเป็น เอ่อ วินโดว์ในการที่เขาจะ ลำเลียงออกมาได้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรา เอ่อก็พึ่งทางมาเลเซียก็น่าจะเยอะนะครับ
สองถึงสามคนที่สัปดาห์ก่อนท่านนายกบอกว่ายังตามตัวไม่เจอบวกกับอีกหนึ่งคนที่ถูกจับเพิ่มค่ะ ตอนนี้มีอัปเดตสอง
ยังไม่มีอัปเดตครับไม่มีครับเอาที่ไม่ยังไม่มีอัปเดตเลยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ